แนะนำที่พักน่ารักน่ารักนะคะ ที่พักที่แนนไปพักนี้ชื่อว่าบ้านผาสุขค่ะ พิกัดนะคะจะอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ซึ่งห่างจากตัวอำเภอขอนแก่นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลค่ะ ที่แนะนำที่นี่เพราะว่าหนึ่งอะค่ะ บรรยากาศดีมาก ติดภูเขาเลย และสถานที่ถ่ายรูปมีเยอะแยะเลย และบ้านพักก็มีหลายมุมหลายแบบต่างๆให้เลือกสรร และที่สำคัญนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆอยากจะปาร์ตี้หมูกระทะ ที่พักก็มีการให้เราสั่งหมูกระทะมาปาร์ตี้ณบ้านพักใครบ้านพักมัน เพราะว่าบริเวณบ้านพักก็จะมีที่นั่งให้กินสำหรับหมูกระทะด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจที่พักน่ารักน่ารักบรรยากาศสวยๆ ลองแวะมา พักที่นี่ได้นะคะ แล้วจะติดใจค่ะ